นี่ใหญ่จริงๆค่ะโอ้โห
อีกประมาณ10 วันนะครับอีก10วันนะครับ
ดูต้นนี้
ก็จะเริ่มเห็นรวงแล้ว
โอ้ยนี่ค่ะทุกคน
อืม
ดกเจ้าพระยานะครับ
ต้นแข็งใบตั้งเลยนี่ค่ะงามมากๆเลย
อืม
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับคู่หูเกษตรพารวยค่ะวันนี้เราอยู่กันที่นาข้าวของคุณป้าศศิธรนะคะซึ่งอยู่ที่กำแพงเพชรค่ะวันนี้นะคะเราได้มาอัปเดตพันธุ์ข้าวกข95หรือว่าดกเจ้าพระยานั่นเองค่ะที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะตอนนี้อายุข้าว59วันแล้วค่ะซึ่งข้าวสมบูรณ์แข็งแรงต้นใหญ่มากๆเลยค่ะตอนนี้กำลังตั้งท้องนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเจ้าของนานะคะแล้วก็เราจะไปดูข้าวกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนข้าวงามมากๆเลยค่ะ
ย่าง
เจ้าของนาอยู่นี่แล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณป้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลุงตี
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มาอัปเดตนาข้าวของคุณป้าศศิธรเนาะ
นี่พันธุ์ข้าวกข 95 ครับ
90 95
เป็นแปลงนาดำนะครับ แปลงนี้
อืม
อันนี้ป้าได้ใช้จุลินทรีย์ด้วยป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ย่อยสลายต่อสั่งฟาง
ตัว
ใช่ค่ะ
ข้าว
ย่อยสลายนะครับได้ใช้ลงไป
ค่ะค่ะ
ปกติมีข้าวดีดไหมครับ
นี่ค่ะ
ปกติก็มีค่ะ
มีนะครับ
ก็มี
แต่นี้ก็รุ่นนี้ก็เหลือน้อยลงนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ข้าวอายุได้59วันนะครับ
ใช่ค่ะทุกคน
59 วัน
ดกเจ้าพระยานะครับเริ่มท้องเป่งนะครับ
ขอดูต้นข้าว
นี่นะครับลองท้องเริ่มเป่งนะครับ
ลุงแหวก
โอ้มันท้องยังใหญ่เลย
ของใหญ่มาก
นี่ครับ
เนาะ
นี่ครับ ต้นใหญ่นะครับ
นี่ค่ะทุกคน
อืม
นี่ใหญ่จริงๆค่ะโอ้โห
อีกประมาณ10 วันนะครับอีก10วันนะครับ
ดูต้นนี้
ก็จะเริ่มเห็นรวงแล้ว
โอ้ยนี่ค่ะทุกคน
อืม
ดกเจ้าพระยานะครับ
ต้นแข็งใบตั้งเลยนี่ค่ะงามมากๆเลย
อืม
นี่ค่ะ
อืม
ย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวกำจัดข้าวดีด
เป็นไงครับป้าที่ใช้ ทั้งปุ๋ยทั้งตัวหมักของเรารู้สึก้เป็นไงครับ
โอ ตอนแรกก็ยังไม่มั่นใจนะคะแต่พอได้สักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแบบข้าวงามข้าวงามใบเขียวใบตั้งขึ้นมาแล้วก็ฮอร์โมนก็ดีค่ะฮอร์โมนเพื่อนก็แปลกใจเลยโอ้โหใส่ปุ๋ยใส่ยาไปแค่อะไรนะ
ไม่มั่นใจนะครับ ครับ
แค่ไม่กี่วัน
ฮอร์โมนหนึ่งครั้งแล้วก็ปุ๋ยหนึ่งครั้งเนี่ยข้าวงามแบบผิดตามากเลยอันนี้คือเรื่องจริงเนาะ
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
แล้วที่เห็นนี่ป้ามันเขียวนานไหมครับ
เขียวนานเขียวนานแบบเขียวอยู่เ
เขี
เขียว
ขีย
ยวอยู่อย่าง
นาน
วนานเลยอ่ะจ้ะนั่นแหละ
นี้เลยนะครับ
เขียวใบตั้งเลยเนาะ
ครับ
จ้ะเขียวใบตั้ง
ครับ
นี่ค่ะ
ตอนแรกที่ป้าถามลุงตีเนาะว่าใบมันอ่ะ
อ๋อที่ใบโค้งๆใช่ไหมครับอันนั้นคือ
ใช่ไม่มันไม่โค้งมันไม่ตั้งเลยอะไรเงี้ยเนาะ
ต้องรอ อายุครับตอนนั้นคือต้นยังเล็กอยู่
เออ
เดี๋ยวพอเขาได้อายุเขาจะตั้งเลยใบของเขาจะไม่ใบโค้งเลย
จ้ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้กำลังตั้งท้
ใช่ตอนนี้ตั้งท้องอีก10วันครับจะเริ่มเห็นรวง
องกลม เราจะได้มาอัปเดตผลงาน
อืม อืม
กันต่อเนื่องนะคะทุกคนนี่ค่ะคือต้นอวบใหญ่มาก เห็นแล้วชื่นใจนะป้าเนาะดูค่ะแต่ละต้น
ใช่ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้เขาเอาปุ๋ยมาพ่นๆรอบๆนี้
ท้องเป่งๆทั้งนั้นเลย
ได้ได้ได้
ก็ได้เนาะ
นี่ค่ะ
ได้ครับ
อืม
เราจะมาชมกันนะคะว่าถ้าออกรวงแล้วเนี่ยรวงจะใหญ่จะยาวแค่ไหนกันนะคะ
เนี่ยตรงนี้ก็ได้ โซนเหลืองๆเนี่ยนะ
อืมหรือว่าถ้าจะพรมทั้งหมดเลยก็ได้เหรอคะ
นี่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ
ก็ได้ครับ
อืม
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ
แล้วใบถ้าพรมอีกใบขาวมันจะมาเยือนไหม
เราจะมีคลิปดีๆสาระดีๆมา
อ๋อไม่ครับอันนี้คือเราแต่ง
เหรอ
นำเสนอกับท่านผู้ชม
เฉย
อืม
อย่างต่อเนื่องค่ะ
อืม
ขอบคุณคุณป้านะคะ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ